ซึ่งสุดการรอคอยทุกคนต่างรอคอยมาถึง3เดือนกับ <S <S 1> <S 1> เหรียญไตรามาส67 7ที่ปลุกเสกโดยสุดยอดพระเกจ,จิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมที่ยังคงดำรงสังขารอยู่ในปัจจุบัน ยอดเกจิสายเหนียวหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอธิษฐานจิตทุกคืนทุกวันด้วยตัวเองเป็นเวลา3เดือนและวันนี้วันที่19ตุลาคม2567ที่งานได้อันเชิญเหรียญไตรมาส67 7ลงมาเพื่อเตรียมให้ศิษยานุสิทธิ์ได้เช่าหากันเหรียญไตรมาส67เป็นความตั้งใจของคุณบินทนินวัดและคุณปิยะ คนทำพระ ประสงค์ในการสร้าง,างาเหรียญไตมาสหกเจ็ดก็เนื่องจากว่าหลวงปู่ต้องการทุนในการสร้างพระอุเบศวเราก็อยากจะร่วมบุญกับหลวงปู่ขออนุญาตหลวงปู่ในการจัดสร้าง,างาเหรียญไตมาสหกเจ็ดก็ด้วยความตั้งใจแล้วก็เป็นรุ่นแรกของผมนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับแล้วก็กับพี่ปิยะนะครับผมก็ปรึกษากันนะครับว่าจะช่วยหลวงปู่ในการสมรบทุนยังไงครับก็เลยคือตั้งใจเลยครับว่าตัวนี้คือเหรียญไตมาสนี่ก็คือหลวงปู่เมตตาในการปลูกเสกสามเดือนนะครับตัวของเหรียญนะครับแล้วก็เนื้อนี่ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับกการควบคุมการผลิตก็จากพิยะะนครับ นี่ถือว่าเป็นเหรียญที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่บุญมานั้นเป็นที่กล่าวขวัญในจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้วเพราะวัตถุมงคลที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ที่มีประสบการณ์มากมายเรื่องคงกระพันชาตรีแถวคลาดปลอดภัยหรือจะเป็นด้านเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาบ อยากให้ทุกคนมาช่วยสนุกบรรุมของศาสะนาะครับก็สมทบทุณเพื่อให้อุโบสถของหลวงปู่วัดหลวงปู่เสร็จสิ้นนะครับเดืนไตรมาสหกเจ็ดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีด้านพุทธคุณนี่ถือว่าพร้อมหมดนะครับเรื่องหลวงปู่ปลุกเสกเองถึงสามเดือนนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงปู่เมตตาด้วยแล้วก็ตั้งใจในการปลุกเสกให้ด้วยนะครับตอนนี้ครับ